ไปพี่น้องสเตพาเข้ามาเบิ่งฮ้านขายที่รับที่นอนเนาะแต่มาเบิ่ง มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย โอ้ <laughs> ผ้าห่มสีนี้งามเนาะเบิ่งซื่อๆเด้อ
สามแสนเศร้าเขา
ผ้าห่มตัวใดก็
โอ้มีโซ่มอนโซ่ผ้าปูพร้อม
สามแสนเศร้า
เออสามแสนเศร้า
อ๋อ
มีโซ่มอนสี่โตอยู่เนี่ย
ติอ๋ออันนี้เดี๋ยวจะโอ้เฮายิอื้อถอดรองเท้าถอดเกิบงามเนาะ ที่นอนเนาะอันนี้เดี๋ยวเฮาเบิ่งไว้เทื่อหนึ่งอันนี้
เปิดนอนบ่
อืม นี่ขายเนี่ยเด้นี่
อ๋ออันนี้สี่พันสาม
พาเฮามามื้อนั้นยังเลยเฮามาถามเจ้มื้อน่ะ
อ่ะตัวนี้ละสามพันสามเนี่ยตัวรูปนี่คือกันนี่สามพันสามตัวตัวเดียวนี่เลย
มีอันเดียวนี่บ่มื้อนั้นเฮามามีสองอัน
มีใครบ่เอาเลย
โอ้เฮ็ดได้สิสี่พันสามพู้ต่อบ่ได้เลยบ่
ก็ได้อยู่
สามพัน <laughs> อ่าอันนี้มัน
เอออันนี้คือเดียวกันกับตัวนี้พันในแกะซื้อ
ตัวนี้ นี่เด้
<coughs>
แล้วก็เป็นปรุงแรก
นอนได้สองหน้าสามพันสาม
สามพันสามนอนได้สองหน้า
เออ
แต่มัน
นุ่มเออนุ่มเหมือนกัน
มันยุบเด้มันยุบบ่นอนเฮิงๆแล้วมันยุบบ่
ฮะ บ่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 ยุบตัวยุบนั้นมันเป็นสองพันพวกมันยุบ
บ่
อ่าสองพันอันยุบ
อืม
มักสีก็ได้สีบัวสีแล้วก็มีหลายสี
อ่ามักตัวนั้นแหละแต่มันหัก
ใครอยากมันเปื้อนก็เมื่อเป็นสุกก็ได้
แต่เฮาละมักตัวนั้น อันนี้เด้จ้ะ
นี่สองพันมันนอนได้หน้าเดียวนะ
โอ้นอนได้
นอนไปแล้วมันยุบอันนี้
อันนี้มันยุบนี่หกพันอ่าตัว
ถามเพื่อนได้จักทุน
หกพันหน้าค่ะขนาดเนาะสามพันสามเพลงขนาดเลยเพลงโพดพี่น้องเอ้ยต่อก็ได้ก็หลาย
ก็ได้ เรายังถาม
อันนี้ลดได้เท่าไหร่อันนี้
สามพันสามแล้ว
ลดได้สามพันสาม
เจ้าอยู่ตรงขวางนี่บอก
บ่แล้วอยู่ทางงามผู้ใดไกลได้จะไปส่งหรือว่าคันซื้อนี่ลดสองร้อยลดได้สองร้อย
เออ มันมันเข้าส่งมันแพงได้เลย
บ่เลิกกันแล้วจ้ะไปเบิ่งร้านใหม่นี่แหละเจ้าก็ลดลดให้เฮานี่แหละ
สามพันหนึ่งร้อย
รับประกันอยู่บ่ว่าบ่ยุบ
ถ้าประกันบุยุอธิภาพบอก
ผ้าห่มก็มีได้พี่น้องเอ้ยเข้ามาเบิ่งร้านที่สองเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งราคาร้านนี้ก่อนเด้อตกลงแล้วก็จั่งเอาเนาะค่ะไปเบิ่งกันเลย ตกลงซื้อร้านนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตกลงซื้อร้านนี้เด้อ
มื้ออื่นแล้วสิโทรหาเจ้า
อืม
อันนี้
อืม เอาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ซื้อแล้วเพิ่นสิมาส่งเด้อ ให้เพิ่นมาส่งเด้อพี่น้องเด้อ บัดเพิ่นมาส่งแล้วเฮาสิลงใหม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะ เออ เพิ่นมาส่งแล้วเฮาสิมานี่ อันนี้มันเป็นยางพาราเด้อ นี่มันเป็นยางพาราเนาะ สามล้านปลายพี่น้องเอ้ย เฮาจะราคาสามล้านปลายพอ เดี๋ยวหัวหน้าเฮาจังสิมาซื้อใหม่เนาะ ซื้อเข้าไปเทื่อละเล็กละน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ไปสองชั้นเด้อเจ้า เฮาถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วหลักฐานนี่นี่เฮาถ่ายจะไว้เรียบร้อยแล้วดิ <laughs> เปลี่ยนเฮาเนาะ <laughs> อ่าเนาะ เดี๋ยวไปส่งเฮาเด้อสาโอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เบอร์โทรจะได้ค่ะ
เอาตัวนี้เด้อ สองตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ลายนี้เด้อ ลายนั้นมันเปื้อนไว้